กินหลายๆคนคนตรวจถาดไม่ยิ้ม
ระวังกล้องนะคะอีหนู
มาสองดอกจะทายมาให้เพิ่นเด้อเพิ่นเพิ่นเป็นพนักงานจะทายมาถึงเพิ่น
มาเด้อค่ะเด้อแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งแล้วเด้อ
เอิญนะเอิญนะ
เอานั่งเจ้าลูกข้าวเหนียว
นี่ล่ะนี่ล่ะแม่ครัวเปิดหน้าแล้วเป็นไดหน้าแม่ครัวบัดนี้
ไม่ยิงข้าวเหนียวแล้ว
บัดนึงบ่เปิดหน้าบัดนี้เปิดแล้ว
ข้าวเหนียวน้ำปลาเลิศน่ะ ข้าวเหนียวกับปลาเลิศ
ไปมาทางหันก็ได้
ข้าวเหนียวเตรียมกินอยู่ละ มาเด้อมาเด้อผู้ใดกิน
มันเศร้ามีจักบาทก่อน ระวังกล่องตกได้อีหนู
ทางคนเลย
กิน
โอ้มันทายยังอยู่กล่อง
ขอบคุณค่ะ
อย่าเอามากกว่าเจ้านะกินกับข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวมัน
มันไปโรงเรียน เออมันไปโรงเรียนเข้ม
เศร้าไม่แห้ง
แม่ขอจานหน่อยจ้า
มาแล้วน่ะ
เอาคือไปกินพากันมากินแม่
แม่ใจจะมานั่งน้ำข่อยนี่ โอ้ยไปหาหลังแสนนั่นคน
ใช่ละ
หาหามานั่งนี่เออว่าเห็นดอกค่ะมันมาทั้งที
แม่
กินมานานกินตุ่ม
เอาคือบ่พากันกินเนี่ยนี่
มันบ่เห็นดอกเพราะว่าท้าย
แม่
ว่าเอาเสียงมาพี่อยู่เสียงมาพี่อยู่
ย่านคักกว่านั้นโอ้ยมันยาสูบเด้อ
เอานี้
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิกินเขาน้ำกัน
สร้างเสริมสวยกับเที่ยวเที่ยว
มาเด้อจะบ่อิ่ม
แม่แม่ของล่างจานอยู่ไสแม่
พี่กัดเกาพี่กัดเกา
อันไหนจ้า อ๋อว่ามันเลยว่ามันพูดทั้ง
ตักน้ำมาใส่น้ำค่อยแซ่บ
เป็นตะเพชรดีอยู่ไอ้บัดมือ
บ่กินดอกเผ็ด
เป็นตะเพชรคักก็มือนั่นมือนั่นก็ยังว่าเผ็ดอยู่เด้ มือนี่ก็ถือตามโตอย่าเลิศบ่ไป
มากินรถอ๋อ กินตุ้มมากินข้าวเจ้าก็มี
ไปบ่ได้
แม่ครัวคนเก่าจังสิจังไดล่ะบัดนี้
กินน้ำกัน
มันบ่จัดมันสิบ่แซ่บ
แสบคือเก่า
มากัดเด้อ
แม่แม่แม่
กูดองกูดอง
มามา
กูน้อย
มา
เอาไม่ยาซ่ามาหาหมองนางเด้อเจ้า เขามาทางอาทิตย์พุ่น
หมาเฮาหมาเฮา
ใจเลยบอก เห็นว่า
อย่าให้อีหลามาทำพี่ลูก
ไม่หยัง
อิหยัง
มากะกวนเพิ่น
เนี่ยมันบอกกาต
หมากู
หากวนเพิ่น
มันงับไปซื้อมันงับไปซื้อมันงับไปซื้อ
หาเอา เอาไว้นี่ไว้แม่ใส่
เงียบเงียบมันสิได้ยินมันสิน้ำมาเงียบมันสิได้ยินมันสิน้ำมา
ไม่เป็นหยัง
อีหลานบ่กัดดอกหมานั่นบ่กัดดอก
โป่งมัน
หมาผู้ใด
ปวดเท่าไรสมน้ำหนัก
อย่าปากอย่าปากมาย่ายพาไปหาหมานี่เป็นอีหยังวะ
ยายพาไปตียายพาไปตี
อุ้ยหมาแม่
อีหลาสิกินบ่นี่
เอาน้ำปลาป้อนเขาแม่นเอาจ่ามันมันกินละ
หาคนสวย
มึงมึงเอามึงเอาน้ำปลาเอาน้ำปลาน้ำปลาก็เงียบเอาน้ำปลามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าอย่าปาก เงียบ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
เอากระเจ้าลูกคนเดียวขอ
เดี๋ยวตีให้ เดี๋ยวตีให้เลย
ของแม่คนไหนแห้งไรมากมากกันกินมันเหมือนทำเพี้ยเนี่ย
เดี๋ยวตีให้
ขึ้นเลยมันบ่ไปทางนั้นดอกมาเพี่ต้องไปย่านเข้าไปนั่นดอก ย่ามันหยังกัน
เออ
เออนั่งมันไปข้างนั้นดอกนั่งเลยโอ้ย
เงียบ
ที่นั่งข้างหลังน่ะกันจุลืออยู่
บางนี่กันบางกล้อง
เออใช่ไหม
เอ้ยอย่าเจ้าอย่ามาทาง
มันขายหา
เออ
เออเออ
เออ
เออ
เนี่ยเอาอีหลากินข้าว เอาก็บอกว่ากันกินจ้ากินสักวัน
มันเจ็บท้องประจำเดือนมันมันมันเนี่ย
เอายาไม่กินนะ
ถ้าเราทุงเข้าไปกินทั้งแม่มาสั่
ว่าว่าแม่บอกเลยครับ
ลูกเขาเรียน
หืม
ลูกเขาเรียน
คุณเขาเล่นก็เอาไปกินทั้งแม่ตัวตับลุงน่ะ
ห่อเอาตัว
นั่นทุง
คุณ
เอาทุงมาห่อเอาหน่อย
สั้นสูงสุดที่สุดในโลก
จะตีให้หมาจะตีให้
อ๋อนั้นถึงมาหมดนะแม่ตำเสื้อได้
นั่นนั่นเอาถุงมาห่อตุ้มเอาถุงมาห่อเอาเลยนะ
ละ
เอาถุงมาให้เอา
ว่างั้นครับ
นางแดงมันบ่หมดไหม เออเดี๋ยวจะตี
ขั้นเข่าไปนะมันบ่เหลือจากแนวนั้น
กัดมันงับใส่เพิ่นคักบ่บัดนี้
ไปแล้วครับ
จ้าไปโอ้ยเขาก็บ่กินน้ำ มันหายเลย
เข้มหรือว่าตับหง
บ่คนดอก
เฮ็ดหลานกูตี
บ่เข้มมันเผ็ดเด้อน่ะ
หลานกูตี เอากินเขาใหญ่จะเข้าไปตีมันเอา
โอ้ยแซ่บหลาย
แกงเฮ็ดจางนี่กับ
มึงเด้อมึงกัดลูกกูเด้อ
ก็ดีแล้ว
เมียนเมามึงเนี่ย กัดลูกกูกูจะเมียนเมามึงไปแล้วเอาเอานี่มากินข้าวลูกอ่ะ ยายสิเมียนเมามันให้
ก็มันล่ม
ตัวมา
แล้วลูกตุ
อีหยังก็ลง เอาได้ก่อน ไปแจ็ค ไปแจ็คมากินข้าวก็เข้าไป
กินแล้วครับ
อืมอืมอืม
เสียพอละครับ
หลานก็บ่นางสูงๆน่ะลูก
แกงเฮ็ดเป็นผักหวาน
หลานก็บ่ยืนข้างหน้านี่มันน่ะ ก็บอกพากระดาษมาเช็ดดังให้นะพี่มีบ่กระดาษ เอากระดาษมาด้วย กระดาษนี่ในกระเป๋าหันกันนี่น่ะ
อร่อยไหม
เอาเยอะบ้านน่ะ
เช็ดดัง
ยายสิป้อนเองยายสิป้อน
กระดาษนี่
กระดาษมาเช็ด
ดังกระเป๋าดำ
เช็ดดังให้มันนะ
กระเป๋าดำก็
เช็ดจมูกให้มัน
กระเป๋าดำนี่เออบ่แม่นกระเป๋าเงินน่ะเออนั่นล่ะ มันนี่จะรูดให้
เอาเอาเอาหาเองมันไงผลมันหลายจ่องจะอยู่หม่องใดนี่
ต้องเจ็ดต้องแปดต้องสามนี่เบิด นั่นแหละ
อูเตี้ยอุ้ยเก่งเก่งเก่ง
ต้องเจ็ดต้องแปดต้องสาม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีหลาสิกินไปกินมันแม่นบ่
เฮ็ดขี้หมูมันแน่น
เช็ดดังให้ร้านก่อน
มาจากย่างไปหามันดีแล้ว
ละยายว่าอยู่ไปใกล้หมองหมา
มันมักหมา
หมา
อีหลาสิมานั่งกินพี่บ่มาพี่มาอีหลามานั่งกินพี่มาลงมา มาเร็วพี่มานั่งกินพี่มา นั่งกิน
พี่เพิ่งรู้จักนะที่
ฮะ
มีตัวเลขอยู่
มามานั่งนี่
ไม่เห็นหู
ทางใต้ไหม
ไม่เห็นหู
นั่งนี่มาลงมา
ไม่ใส่แว่น
นั่ง
หลายยายไปเบิ่งอันนี้ก่อน หลายยับ
มานั่งนี่มา อ๋อแซ่บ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  มา นั่งคนเดียวบ่ได้บ่ เออ มึงมึงอยากไปเอาเขาก็อยากไปเอาเขาก็อยากคนเหมือนกัน